สวัสดีครับพบกับอันท่อรถไถซิ่งเหมือนเดิมพี่น้อง สายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทย จัดไปครับ FC อันท่อรถไถซิ่งครับวันนี้ส่งงานเหมือนเดิมเช่นเคยครับ L5018 SP ครับตัวนี้ตัวใหม่ Special ครับ ตัวนี้ท่อเดิมๆจากศูนย์ครับ ท่อตะแกรงนะครับ ต่อหม้อพักเดิมตัวนี้ครับ เหมือนเดิมเช่นเคยครับชุดยอดฮิตช่วงนี้ ชุดลั่นกลางครับแบบคอมีพักนะ ไส้เกลียวครับลั่นกลางๆนะครับ โซน101ครับ ออกจากตัวเมือง60 กิโลเมตรครับส่งให้ฟรีนะครับ พร้อมติดตั้งครับ ส่งฟรีพร้อมติดตั้งเลยครับช่วงนี้ FC ช่างโอมครับจัดไป ส่งงานครับวันนี้ครับ บ้านป่าสุ่มครับ อำเภอท
ของจังหวัดบุรี
วัดบุรีครับผม
เจ้าของรถประธานสภาเทศบาล
101ครับเนี่ยครับ
ครับ
สั่งเองครับสั่งเองจัดให้พี่เขาเลยครับชุด ลั่นกลางครับแบบคอพัก
ผมเป็นประธานสภาเทศบาล
อ๋อครับผม ประธานสภาเทศบาลครับ เจ้าของรถตัวจริงครับจริงๆจัดให้ครับ L5018 L4018 ตระกูล SP ใส่ได้หมดครับ L Series ช่วงนี้ก็เริ่มลงนาครับ บางพื้นที่ก็เริ่มลงนาบางพื้นที่ก็เริ่ม เก็บเกี่ยวข้าวนาปังครับ ตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยวข้าวนาปังก็มีครับ เริ่มลงนาก็มีครับ เริ่มไถแล้วครับเริ่มไถเริ่ม ปั่นเริ่มหว่านแล้วครับ ใกล้หว่านข้าวนะครับหว่านข้าวนาปีครับ FC หลายท่านก็ ทักมาได้เลยครับที่เพจอันท่อรถไถซิ่งหรือจะเป็น กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยที่แอปรัชดาโชปี้นะฮะ กดสั่งซื้อได้เลยครับกับ ร้านอันท่อรถไถซิ่งชุดแต่งซิ่งอะไรแต่งซิ่งครับค้ำหลังคาแต่งซิ่งครับ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ
Okay.
ตระกูล L ครับวันนี้ครับส่งงานอีกชิ้นหนึ่งครับ L Series 5018 SP LCD ตัวนี้ตัวใหม่ครับ ตระกูลคูโบต้านะครับสวยๆเลย ก่อนอื่นก็ถอดหม้อพักเดิมออกนะครับ มากับตัวรถเลย ถอดหม้อพักเดิมออกครับ น็อต4ตัว เหมือนเดิมครับน็อต4ตัว อันนี้หม้อพักเดิมครับจากศูนย์นะครับ หม้อพักเดิมๆเลยตัวนี้ท่อพักเดิมๆครับ อันนี้ปลายท่อเดิมครับ ก่อนจะ คลายน็อตครับต้องฉีดน้ำยาหล่อลื่นนิดนึงนะครับกันน็อตขาดได้ครับเนี่ย เกณฑ์รองตัวเดิมน็อตตัวเดิม4ตัวเหมือนเดิมครับใส่ง่ายครับใส่เองได้ครับไม่ถึง10 นาทีเราส่งให้ครับ ออกจากตัวเมืองร้อยเอ็ดไม่เกิน60 กิโลเมตรครับส่งฟรี พร้อมติดตั้งให้เลยช่างโอมจัดไปเลยครับ เป็นชุดคอพักครับ คอมีพักอย่างนี้ครับ หันได้สี หลายๆพื้นที่ครับเริ่มทำนากันแล้วครับช่วงนี้ บางพื้นที่ก็เก็บเกี่ยวครับข้าวนาปังลงนาปีกัน ตัวนี้คูโบต้า L50 นะครับ L5018 ตระกูล L ครับ ถอดน็อต4ตัวออกก็ถือว่าเสร็จครับ ทีนี้ก็ประกอบชุดคอพักครับ เกณฑ์รองตัวเดิมนะครับ เนี่ยหน้าแปลนก็ประมาณนี้ครับเกณฑ์รองตัวเดิมเลย ชัดๆไปเลยครับใส่ง่าย ซื้อไปแล้วต้องใส่ได้ครับสำหรับค่ายอันท่อรถไถซิ่งครับ ใส่ไม่ได้ส่งคืนเลยครับ แนะนำวิธีการใส่ให้ชัดเจนไปเลยครับไม่มีหมกเม็ดครับใส่ได้เลย
Okay.
ตัวนี้เป็นชุดคอพักครับ ตัวนี้เป็นเสียงกลางครับ เปลี่ยนชุดใหม่เป็นท่อชุดเสียงกลางนะครับ ชุดยอดฮิตยอดนิยมครับ เกณฑ์ลองตัวเดิมน็อตตัวเดิมครับ ขันเข้าที่เดิมครับง่ายๆเลย สั่งเข้ามาได้เลยครับบริการส่งให้ฟรี บริการเก็บเงินปลายทางครับสำหรับค่ายอันท่อรถไถซิ่งเรานะฮะ หรือจะให้ส่งฟรีพร้อมติดตั้งก็ไม่เกิน60 กิโลเมตรครับ จากตัวเมืองร้อยเอ็ดนะครับ เราส่งให้ฟรี พร้อมทำคลิปดีๆให้พี่น้องสายซิ่งสายลั่น สายแรงทั่วไทยพี่น้องชาวไร่ชาวนาครับชาวสวนได้ดูกัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามกับช่องอันท่อรถไถซิ่งด้วยนะครับ เพื่อทำคลิปดีๆให้กับพี่น้องได้ดูกันนะครับ
Oh no!
สั่งจริงได้จริงครับรอรับหน้าบ้านได้เลย L-5018 SP สวยๆครับตัวนี้ ตัวใหม่ของค่าย คูต้าครับตระกูลสเปเชียล สวยๆครับดูเลยครับ ท้ายคลิปก็รอฟังเสียงดูนะครับ สนใจสินค้าก็ กดเข้าสั่งซื้อได้เลยครับที่แอป Lazada Shopee ฮะหรือจะเป็นโทรสายตรงเลย 0634566452 นะครับ ส่งฟรีทั่วไทย ขันนี้ตึงมือนะครับเนี่ย ชัดๆกันไปเลยครับน็อต4ตัวเหมือนเดิม ตัวหม้อพักก็จะเสริมความแข็งแรงให้ครับเนี่ยตัวนี้ กันรอยแตกรอยร้าวนะครับ แปนก็ใหญ่ๆเหลือๆไปเลยครับ ตัวนี้3 มิลนะครับเนี่ย ตัวคอนี่3 มิลหนาๆไปเลย อันนี้ตึงมือเลยครับ บางท่านก็ซื้อแต่ปลายท่อครับไปสวม ข้องอปากแบน ไปใส่ได้เหมือนกันครับกันฝุ่นกันควันเข้าครับเป่าควันขึ้นด้านบนนะครับตัวนี้คือจะเป็นชุด คอพักครับ ลั่นกลางๆครับ ประโยชน์ก็ ลดเหยียบออกดีครับ ความร้อนขึ้นช้านะครับสำหรับตัวนี้ ทีนี้ก็ใส่ฝาครอบข้างคืนเหมือนเดิมครับ ที่เดิมเลย วันนี้ท่านประธานสภาครับ สั่งตรงเลยจัดให้ครับ บ้านป่าสุ่มนะครับอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ไม่ไกลกับตัวเมืองครับใกล้ๆไปถึง15 กิโลครับ จัดให้เลย ประกอบฝาครอบข้างเหมือนเดิมครับนี่เข้าที่เดิมครับ ช่องก็ออกประมาณนี้ครับช่องเดิมๆเลย ออกช่องเดิมนะครับ เหมือนเดิมครับ FC ช่างโอมนะฮะ จัดให้ ทีนี้ก็ใส่ปลายท่อครับ ปลายท่อเป็นงานไร้สีครับนี่ตีแบนให้อย่างดีเลยอันท่อรถไถซิ่งครับนี่สวยๆ ช่วงท้ายคลิปครับรอฟังเสียงดูครับ ก็อย่าลืมครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรได้เลยครับ 0634566452 จะเป็นชุดท่อซิ่งค้ำซิ่งครับอะไรแต่งซิ่ง ก็ทักมาได้เลยที่เพจอันท่อรถไถซิ่งนะครับ ก็ถือว่าเสร็จครับ หันได้180 องศาครับ
เอาท่านี่แหละ
ตัวนี้สวยๆครับดูงานไร้สีครับเนียนๆรอยเชื่อมรอยต่อครับ ดูกันชัดๆไม่มีหมกเม็ด ใส่ได้จริงครับ รอยเชื่อมรอยต่อตีแบนให้อย่างดีเลยครับอันท่อรถไถซิ่งครับ เราฟังเสียงดูนะครับ FC ช่างโอมเหมือนเดิมครับจัดให้ ส่งงาน เหมือนเดิมเช่นเคย แน่นนุ่มครับ เสียงดีครับตัวนี้ พอเข้าแท่นกลางๆนะครับ แน่นนุ่มครับ เราใจครับเวลาปั่นนา ไถนา ดีครับ โอเคครับ ท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอั๋นท่อรถไถซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ